ตอนนี้สมศรีกลับไปกับพี่ไม่ได้แล้วล่ะ
ทำไมกลับไม่ได้
ก็ตอนเนี้ย สมศรีโดนแล้ว
อะไรนะ
ตอนเนี้ย สมศรีโดนแล้ว
ใจร้าย
แต่เกิดใครไม่เลิกพูดใจร้ายทีนึงกูจะฟันที่คอขาดเลยเนี่ย
ทัพทิม
ฮะ
วันนี้เองก็ต้องกลับบ้านกับพี่
ฉันไปไม่ได้
ทำไมไปไม่ได้
เพราะว่าทัพทีมอะโดนแล้ว
อ้าว จัดการเลย
โดนตอนไหน
มึงทำอะไรเขา
อะไรอะ
ไม่ได้มึงไปทำอะไรเขาระหว่างทางมึงทำอะไรเขา
ฮะ
ทำอะไรเขาเขาบอกโดนแล้วโดนแล้วมึงทำอะไรมึงทำอะไร
กูกลัว
มึงทำอะไรเขา
เห็นไหม
กูไปทำอะไรมึงตอนไหนฮะ
พี่นุ
ซ้อมไงซ้อมเนี่ย
นี่กระทืบมา
อ๋อ
อ่ะ แล้วเธอไปโดนอะไรมา โดนติดแต่มาแล้วแต่แล้วเหรอ
เขาขอมาเพลงเกี้ยวเมื่อกี้
แล้วโดนแล้วคืออะไร
โดนเขา จับตัวมาแล้ว
อ๋อ
ใช่
แล้วไป คิดว่าโดนติดแต่มาแล้วเต้นต้อยซะแล้ว
ส่งน้องกูคืนมา
ได้ เดี๋ยวกูให้สัญญาณมึงแล้วกัน
รู้
หนึ่งสอง มันเขี้ยวจริง หนึ่งสองไป
หนีไปเลย
อ้าวแต่สมศรีไม่มาครับโอ้